สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้เนาะอาหาเป็น อี พี แรกนะคะของช่องเอลีนา นะคะ หนึ่งสองแปด Andro นะคะเอ่อขอแทนตัวเองว่าเป็นเอลีนาเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่า เป็นชื่อที่ได้รับการสื่อสารมานะคะ เออ วันนี้นะคะเอลีนาก็จะมาเปิดไพ่นะคะ แล้วก็ให้ความรู้นะคะในเรื่องของภารกิจ Twin Flame นะคะนั้นเนี่ยอ่าฮะก็ผิดพลาดประการใด นะคะ หรือต้องการให้อ่าฮะทำ เพิ่มหรือลดตรงไหนอ่าฮะสามารถที่จะติชมได้เลยนะคะ วันนี้จะแบ่งไพ่เป็นสองกองนะคะ กองด้านซ้ายนะคะจะเป็นในส่วนของ Divine อ่าฮะ Feminine กองด้านขวาจะเป็นในส่วนของ Divine Masculine นะคะ เอลิน่าเลือกไพ่มากองละสิบใบนะคะ สับไพ่เลือกไพ่นะคะ ตามพลังงานมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เอ่อ แล้วก็ เดี๋ยวตอนหลังนะคะ จะมีเปิดไพ่นะคะ ชุดนี้นะ Soul Connection When Two Heart Meet นะคะ Love Oracle Card นะคะ เดี๋ยวเรามาลองมาดูกันนะคะว่าวันนี้เนี่ย ไพ่ต้องการสื่อสารบอกอะไร เดี๋ยวถ้าตรงไหนต้องมีขยายภาพไพ่เพิ่มนะคะ เดี๋ยวเอลีนาขอจับไพ่เพิ่มนะคะ โอเค เรามาเริ่มเริ่มกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะของฝั่ง Divine Feminine เนาะ ใบแรกมาก็เก้าเหรียญเลย ซึ่งดีมากนะคะ เก้าเหรียญนะคะ เป็นไพ่ของ Self Love นะคะ เป็นเรื่องของการที่เรากลับมาทำงานภายในนะคะ ได้อย่างค่อนข้างดีนะคะ เข้ามาสู่ในการที่โฟกัสกับตัวเองมากขึ้นนะคะ เข้าอกเข้าใจนะคะในส่วนของตัวเราเองมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ได้วิ่งตามเขาหรือที่จะเรียกร้องอะไรมากนัก เพราะว่า เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรสามารถเติมเต็มตัวเองได้นะคะแล้วก็เริ่มที่จะไม่โหยหานะคะ ทีเนี้ยมัน เอาจริงๆอะหลายๆท่านนะคะ คง ผ่านช่วงเวลาที่ค่อนข้างยากมาพอสมควรนะ ช่วงเดือนหก เดือนเจ็ด เดือนแปดเนี่ย เป็นอะไรที่ หลายๆท่านนะคะ เจอบททดสอบที่ค่อนข้างหนักหน่วงนะคะ บางหลายท่านก็เจอสถานการณ์ที่ค่อนข้างช็อตฟิลเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอลิน่าเป็นกำลังใจให้นะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็ขอให้ยึดมั่นนะคะ กับศรัทธาที่อยู่ในตัวนะคะ ฟังเสียงหัวใจตัวเองเยอะๆนะคะ แล้วคุณจะรู้คำตอบในทิศทางของภารกิจนี้นะคะ ในส่วนของ Divine Masculine เรามาดูซิเป็นอะไร ว้าว ไหนถือ ไม้ นะคะ พุ่งทะยานมาเลยนะคะ สีแดงฉาดมาเลยนะคะ บ่งบอกถึงความมุ่งมั่นความตั้งใจนะคะ เมื่อเราไม่วิ่งตามเขาแล้วเนี่ย เขาจะเริ่มหันกลับมา เอ๊ะละ เอ๊ะ ทำไมเธอไม่วิ่งตามฉัน เอ๊ะ ทำไมเธอสวยขึ้น เอ๊ะ ทำไมเธอดูดีขึ้น เอ๊ะ ทำไมเธอดูสดใสขึ้นนะคะ เพราะอะไรอ่ะ เพราะเรารักตัวเองเป็นละ เนี่ยเห็นไหม ไพ่มันสอดคล้องกัน มันค่อนข้างล้อกันพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาค่ะอ่าฮะเมื่อ เรามีพลังงานของการดึงดูดนะคะ คือเราสามารถที่จะสร้างความสุขให้กับตัวเองได้เนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมดาที่ใครหลาย ๆ คนก็อยากจะวิ่งเข้าหาเรา ไม่ว่าแต่คู่ของอ่าฝั่ง เขาเรียกว่า masculine นะคะ เอาจริง ๆ แล้วถ้าสังเกตดีๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงนะคะ หรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงอ่าฮะหรือแม้กระทั่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ในเรื่องของการงานด้วยนะคะ มันเริ่มที่จะ เข้ามาหาเรามากขึ้น แล้วก็ ทำให้เรามีโอกาสนะคะ ได้พบปะผู้คนใหม่ๆนะคะ เจอโอกาสใหม่ๆ ช่วงนี้หลายๆ คนโดยเฉพาะ Divine Feminine จะค่อนข้างสนุกสนานกับชีวิตของตัวเอง นะคะ ค่อนข้างสนุกสนานกับชีวิตของตัวเอง ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เป็นพลังงานที่ดี ค่ะ ไพ่ใบถัดมาเนาะใบที่สอง สามดาบ อืม ทีเนี้ยสามดาบตรงเนี้ยอ่ะฮะ มันก็มองถึงว่า สถานการณ์ที่ผ่านมานะคะ เรารู้ใจตัวเอง เราสามารถที่จะปลดล็อกปลดใจอ่ะฮะกับปัญหาหรือปมต่างๆของเราได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาจริงแล้วอ่ะ มันค่อนข้างที่จะส่องให้เห็นว่า เราได้ทำงานภายในมากยิ่งขึ้น เราเชื่อมต่อกับตัวตนภายในได้มากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ไพ่ของเขาคืออะไร โอ้โอ โอ้โอ โอ้ impossible มันเป็นไปไม่ได้แต่มันเป็นไปแล้วเนาะ ก็คือใบไพ่ใบที่สองเนาะ ก็เป็นสามดาบเหมือนกันในฝั่ง Divine Masculine แปลว่า เห็นไหม มันเป็นกระจกสะท้อน เมื่อคุณปลดล็อก เขาก็ปลดล็อกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกอย่างนะคะ มันเป็นการทำงานภายในเนาะ ถ้าคุณเชื่อว่าเขาคืออีกหนึ่งพลังงานนะคะ ไม่ต้องไปโฟกัสที่ใครโฟกัสที่ตัวเองนะอ่าฮะเมื่อเราดีขึ้น เมื่อเราละเอียดขึ้น เมื่อเรายกระดับจิตของเรานะคะ ให้ละเอียดขึ้น เดี๋ยวเขาละเอียดตามนะคะ อันนี้ถือว่า เป็นเรื่องที่ดี รู้สึกขนลุกนิดหน่อย <laughs> รู้สึกขนลุกนิดหน่อยนะไพ่ใบที่สามมาต่อกัน The Chariot อ่า ช่วงนี้นะคะ คุณก็เขาเรียกว่าอะไรอะ มุ่งมั่นตั้งใจเนาะ แล้วก็อาอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆ เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีการเดินทางนะคะ มากยิ่งขึ้น อาจจะมีการได้พบปะกัน นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นข่าวดีนะคะ ดูสิ ดูสิ ว้าว สองถ้วย อะไรเนี่ย อืม เหมือนกับ เหมือนคุณต่างรอคอยพบเจอกันเลยเนาะ เหมือนคุณปลดล็อกแล้วอะพอคุณปลดล็อกแล้วคุณก็อยากจะแบบ เหมือนมีโอกาสได้กลับมาเจอมาพบกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าฮะเอลิน่าคิดว่านะ เดี๋ยว ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก นะคะ ช่วงประมาณเดือนตุลา นะคะ หลาย ๆ ท่านนะคะ ช่วง ตั้งแต่ปลายเดือนกันยาจนถึงต้นเดือนตุลานะคะ ใครที่ทำพลังงานดี ๆ นะ อันนี้คือของขวัญนะคะ เราก็จะมีโอกาสอาจได้เจอกันนะคะ พูดคุยปรับความเข้าใจนะคะ ทีเนี้ย เอลีนากลับมองว่าไพ่ใบนี้มันเป็นเหมือนอัศวินเนาะที่กำลังทะยานไปข้างหน้า ขับเคลื่อนอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ใช่ขับเคลื่อน ขับเคลื่อนตัวรถม้าเนี่ยไปสักไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นมองถึงภารกิจ ที่กำลังมาถึงด้วยนะคะ ซึ่ง อาจจะทำให้ท่านได้มีโอกาสนะคะ เข้ามาทำภารกิจร่วมกันนะคะ ในเรื่องของภารกิจคู่นะ ถ้าใครที่ทำพลังงานดีนะคะไพ่ใบถัดไปมาดูซิฝั่ง Divine Feminine เป็นยังไงบ้าง The Sun Oh my God มันเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ โปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ หรือการที่ เราจะได้ทำอะไรใหม่ๆ มันจะเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอแสดงความยินดีก่อนได้ไหมอะ <laughs> เนาะ ขอแสดงความยินดีก่อน มา ในส่วนของ Divine Masculine บอกไม่รู้ว่ารู้สึกใจระทึกมากเลยอะเปิดไพ่แล้วใจระทึกมากเลย เพราะไพ่มันค่อนข้างที่จะล้อกันมากเลยทั้งสองฝั่งนะ ซึ่งเป็นไพ่คนละสำรับด้วยซ้ำแล้วมันมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เราสับไพ่หลายครั้งมากนะ แล้วก็เลือกไพ่นี่คือคละกันเลย ไม่ได้แบบจงใจเลือกเลยนะ นะ เดี๋ยวดูไพ่ใบถัดไป ว้าย Ten of Cups <laughs> ว้ายร้องว้าย ว้าย Ten of Cups เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ คือ นะ นะคะ หลาย ๆ ท่านเนาะมีโอกาสกลับมาเจอกันนะคะ ปรับความเข้าใจ นะคะ ในส่วนของคู่รัก twin flame คือมันไม่รู้จะพูดอะไรอะ่ะ มันสุขใจอะ่ะ มันอิ่มเอิบนะ เอาเป็นว่าเอลีนาขอแสดงความยินดีอีกด้วยเช่นกัน ทีนี้เรามาดูซิว่ามันจะ carry on ต่อไปแบบนี้เรื่อยๆไหมอ่ะไพ่ใบถัดมาห้าดาบนะคะห้าดาบทักไม่ได้เลยนะคะ ทีนี้แต่ห้าดาบนะ คุณดูนะ มันมีนี่สองดาบนะคะ ที่เรายังถือไว้นะคะ กับหนึ่งดาบนะคะที่ปักลงพื้นและอีกสองดาบนะคะที่อยู่บนดิน แล้วกับบุคคลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เดินหันหลังไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเอลิน่ามีความรู้สึกว่ามีบางอย่างในใจนะคะที่คุณเนี่ยยังยังมียังมีข้อสงสัยอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นกับตัวเราหรือกับใครก็แล้วแต่นะคะ อีกนิดนึงค่ะ มันเหลือแค่สองดาบที่อยู่ในมือแค่นั้นเองนะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้ยมันเหลือสองดาบที่อยู่ในมือแค่นั้นเองนี่นะมาแล้วค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เมื่อกี้นี้มันเกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรอะทุกอย่างแก้ไขได้ เราไม่ต้องไปเป็นกระต่ายตื่นตูมกับมันนะคะอ่ะเนี่ยก็คือมีบางอย่างนะคะที่เรายังต้องเออทำงานนะคะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของอคำพูดคำจานะคะที่เราเองก็ยังต้องระวังอยู่นะคะ สิ่งใดนะคะที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะมันยังไม่เคลียร์นะคะ เราก็พยายามทำงานกับตัวเองให้มากยิ่งขึ้น ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ยากแล้วนะคะสำหรับ Divine Feminine เพราะว่ามันเหลือแค่สองดาบในมือแล้วว่านึกออกป่ะคุณสะสางกับปัญหามาเยอะแล้ว แล้วก็ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ค่ะ คุณปล่อยวางได้เยอะมากขึ้นแล้ว เพราะว่าคุณไม่ได้ไม่ได้หมายหรือแคร์อะไรมากกับปัญหาแล้ว คุณเริ่มวางมันมากขึ้น แล้วมีสติตื่นรู้มากขึ้นอะไรประมาณนั้นนะคะสำหรับ Divine Masculine นะคะไพ่ใบถัดมาคือ The World นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาอะก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะ เห็นไหมคุณเห็นอ่าเห็นเด็กหนุ่มมะมองผู้ชายมองผู้หญิงคนนี้ขึ้นมานะคะ ก็คือคุณเต้นรำนะคะ The World เพราะฉะนั้นเนี่ยอะฮะ เขาเราอยู่ในห้วงคำนึงของเขาตลอดนั่นแหละ นั้นเนี่ยก็ อย่าคิดมากนะคะ ใครที่คิดมากว่า เอ๊ะ อะไรไง อะไรยังไงเนี่ย อย่าไปคิดมากนะคะ อันนี้เป็นส่วนของ Divine Feminine นะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ ช่วงนี้นะคะหลายท่านเนาะ ทำงานค่อนข้างหนักนะคะ ในส่วนของ Divine Feminine เนาะทำงานค่อนข้างหนัก แล้วก็ เริ่มที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ผลผลของการทำงานของคุณน่ะมันเริ่มงอกเงยละนะคะไม่ว่าจะเป็นทำในด้านของมิติสามหรือมิติห้ามิติสามเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยก็ทำงานบางทีเนี่ยอาจจะได้รับผลงานที่ที่ดี อาจจะได้รับการตอบรับจากเจ้านายที่ดีนะคะ ว่าเออเฮ้ยเธอทำงานดีนะ ฉันอาจจะสิ้นปีนี้ฉันอาจจะมีโบนัสให้หรืออะไรอย่างเงี้ยส่วนของในด้านของมิติที่ห้าอย่างที่บอกอะค่ะว่าสิ่งไหนที่คุณทำไปแล้วเนี่ยมันเริ่มมีผล refund กลับมาให้คุณได้เห็นละมันเริ่มออกดอกงอกเงยออกมาเป็นผลผลิตให้คุณได้เห็นแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงนี้อ่ะก็เชื่อมต่อนะคะทำงานทั้งภายนอกและภายในนะอย่างอย่างขยันขันแข็งต่อไปนะคะ ถือว่าดีค่ะ The Chariot คุณเห็นไหม คุณก็ได้ The Chariot เหมือนกันใบที่สามเนี่ย เขาก็ได้เหมือนกัน The Chariot เพราะฉะนั้นเนี่ยความโหยหาความถวิลหาระหว่างคุณทั้งคู่นะคะ เริ่มมีมากขึ้น คุณเริ่มดึงดูดนะคะ ก่อตัว ความปรารถนานะคะ สิ่งที่ต้องการมากยิ่งขึ้นนะคะไพ่ไปในทิศทางที่ค่อนข้างดี แล้วไพ่ชุดนี้คุณเห็นไหมมันเป็นม้าคุณ มันควบเลยอ่ะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเร็วๆนี้ค่ะ ใครที่เหมือนกับว่า ทำนองว่าเฮ้ย ยังไม่ได้เจอกันนานเนาะอาจจะอยู่ในช่วงของการ separate กันไปในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ จะมีโอกาสได้เจอกันนะคะ ในเร็วๆนี้โบ๊ะบะทีเดียวเชียวแหละ อืม โบ๊ะบะทีเดียวเชียวแหละ ไพ่ใบถัดมา หนึ่งถ้วยนะคะสำหรับ Divine Feminine หนึ่งถ้วย เอ๊ะ นะไพ่พลังงานค่อนข้างดีมากเลยวันนี้นะคะไพ่หนึ่งถ้วยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าคิดถึงไหมคือคิดถึงเนาะเขาก็คิดถึงเรานะความรักความสุขสมหวังนะคะ ส่วนใครที่ กำลังคิดริเริ่มจะทำอะไรใหม่ๆนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เริ่มทำได้เนาะนะคะ มีโอกาสเข้ามาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ดีมากนะคะ มาดูซิ อ่า ส่วนทางนี้เป็นสองไม้นะคะ อยากบอกว่าเวลาเห็นไพ่ใบนี้ทีไรอ่ะ เห็นในมือเขามะ เรามองเป็นลูกแก้ว แต่ถ้าไพ่ในชุดของ Rider Waite อะค่ะ มันจะเป็นลูกลูกโลกถูกไหมอ่า แต่ชุดนี้มันเป็น The uh Witch Garden นะคะ Tarot of the Witch Garden ทีเนี้ยมันเปลี่ยนจากลูกโลกเป็นลูกแก้ว เอลีนามีความรู้สึกว่าเขาตื่นรู้แล้วนะ เขาเริ่มที่จะมีปิ๊งแวบมากยิ่งขึ้นนะคะ กลางค่ำกลางคืน หรือบางทีเนี่ยเขาอาจจะได้เขาเรียกว่าอะไรอะสัมผัสอาหาใจเขานะคะ จากความรู้สึกของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ นี่เห็นไหมเขาถือลูกแก้วไว้ในมือนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสได้พูดคุยกันเนาะลองถามดูนะ ลองถามเขาดูว่า เฮ้ย เธอสัมผัสถึงความรู้สึก ระหว่างเราได้ไหม หรือสิ่งสัมผัสอะไรที่ที่เราส่งไปให้เขาสัมผัสได้ไหมนะคะ เพราะคู่ Twin Flame เนาะเราสามารถสื่อสารกันทางโทรจิตได้นะคะ แต่เอลีน่าไม่แนะนำให้เป็นทางโทรจิตล้วนๆนะ เป็นไปได้เนี่ยเรา recheck กันนะ อันนี้ดีที่สุด นะคะสำหรับประสบการณ์ สิบเหรียญคุณเป็นอะไรกันคู่นี้ นะ สภาวะดีมากเลยใครอยากเคมมั่งเนี่ยอ่าฮะสภาวะสำหรับอ่าฮะไพ่ สำหรับอ่า อี พี นี้นะคะ นะคะสิบเหรียญนะคะ เพราะนั้นเนี่ยนะคะ เป็นคำตอบ นะเพราะเมื่อกี้เขาได้สิบถ้วยนะคุณได้สิบเหรียญ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์ทั้งคู่นะคะ แปดไม้นะคะ ในส่วนของ Divine Masculine แปดไม้ตรงเนี้ย มันเขามีความในใจอะที่อยากจะบอกกับเราเยอะแยะมากมายนะช่วงเวลาที่มันหายไปนะช่วงเวลาที่เราไม่ได้มีโอกาสได้เจอกัน ไม่ได้มีโอกาสได้คุยกันเนี่ย มันเกิดเรื่องต่างๆ เยอะแยะมากมายนะคะ แล้วคิดว่าเขาคงอยากจะเล่าให้คุณฟังนะคะ การกลับมาเจอกันครั้งเนี้ย มันจะเป็นการกลับมานะคะ เพื่อเล่าสู่กันฟังว่า ฉันไปผ่านประสบการณ์อะไรมา เธอไปผ่านประสบการณ์อะไรมา มันจะมีการแลกเปลี่ยนนะคะ ในการที่ เล่าสู่พลังงานอ่าเล่าสู่ประสบการณ์ต่อกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันทำให้รู้สึกอบอุ่นใจนะคะ ตอนนี้เอลีน่ารู้สึกอบอุ่นใจมากเลยบอกไม่ถูก นะคะ ไพ่ใบถัดมานะคะ ใบใบที่เก้า ห้าไม้ เนาะ ห้าไม้เนี่ย เมื่อกี้คุณได้ห้าดาบถูกไหมอ่าคุณได้ห้าดาบ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง หาก่อน อ่าห้าดาบ อันนี้คุณได้ห้าไม้ อย่าระแวง อย่าสงสัยนะคะ อย่าระแวง อย่าสงสัย เราต้องเขาเรียกว่าอะไรอะมั่นใจนะคะ มั่นใจในความเป็นตัวเรานะคะ ไม่ได้มั่นใจในความเป็นตัวเขานะ มั่นใจในความเป็นตัวเรา เอาเป็นว่าไพ่ใบนี้ออกมาเตือนละกัน ว่าอย่าระแวง อย่าสงสัยนะคะ ทุกอย่างมันดีแล้วนะคะ มันเดินมาในจุดที่ควรจะเป็นแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้เดินต่อไปนะคะ ขอให้อ่าเป็นพลังงานดีๆแบบนี้ต่อไปนะคะ มาไพ่ใบที่เก้าในส่วนเห็นไหมเวลาคุณสงสัยอ่ะเขาก็คิดมาก ไม่ต่างกัน คุณสองคนเป็นเหมือนกระจกสะท้อนกันนะคะ เขาเป็นสี่ดาบนะ พอเวลาคุณสงสัยเนี่ย เขาก็เป็นไงล่ะ เขาก็นิ่งเฉย เขาก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย เขาก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะในเมื่อเขาได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะฮะขออย่างเดียวนะ ถ้าอย่าระแวง อย่าสงสัยนะคะ มันมีงานมัน มันไม่ใช่มีงานในความรู้สึกของของเอลีน่าเนาะอืมเขามองถึงคนคนนี้เขาหลับดูเขาหลับสนิทดีนะ ดูหลับสบายดีนะ เอาจริงๆเนี่ยมองเป็นสี่ดาบเนี่ย มองแล้วเหมือนไม่ดีนะ แต่ทุกดาบก็วางหมด ปักลงพื้นหมด ในระหว่างที่คุณกำลังระแวงเนี่ย แต่เขาอะวางละ เขาวางหมดทุกอย่างละ เขาหลับสบายละ เพราะฉะนั้นไพ่กำลังจะบอกว่าในขณะที่คุณเป็นอย่างเงี้ย เขาอะไม่ได้ทำอะไรนะ คุณคิดของคุณไปเองนะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่ใบสุดท้าย ใบสุดท้าย ว้าว สามถ้วยนะคะ จากนี้ไปนะคะ เราจะมีการเฉลิมฉลองนะคะ การกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มากยิ่งขึ้น แล้วก็เเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน มันดีอ่ะ มันดี เอาเป็นว่ามันดีนะคะ หกไม้ วิกตอรี่ ตบมือหน่อย เฮ้ย มันจบด้วยชัยชนะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นทางเนี่ยของการที่ วันนี้คุณต้องเข้ามาสู่ในเส้นทางของการตื่นรู้ในเรื่องของคู่รัก twin flame เนี่ย จากพลังงานที่คุณได้ทำมาหรือจากสิ่งการบ้านต่างๆ ที่คุณได้ทำมา จากการเชื่อมต่อตัวตนภายในนะคะ จากการทำภารภารกิจ เขาเรียกภารกิจที่ปรับปรุงตัวเองให้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นเนี่ย เฮ้ย มาถึงจุดเนี้ย มันต้องฉลองกันหน่อยไหมอะใช่ไหมเออ อี พี แรกนี่ดีมากเลยนะเนี่ย เฮ้ย เข้าท่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะฮะเอลีนาขอแสดงความยินดีนะคะ กับพลังงานอ่ะฮะคู่ Twin Flame นะคะ ใน อี พี นี้ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่ข้อความนะคะ จะสื่อสารบอกอะไรกับเรา เดี๋ยวเอลีนาขอเปิดฝั่งละสองใบดีกว่า เราไม่เปิดเยอะเนาะเปิดเยอะเดี๋ยวเพี้ยนเนี่ยอะไรไหนไพ่ส่วนใหญ่มันก็ออกมาดีแล้วนะคะ มีไปเปิดเยอะเดี๋ยวเพี้ยนด้วยอือฮึนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูซิว่า เขาอ่าฮะอยากสื่อสารบอกอะไรกับเรานะคะ เดี๋ยวเอลีนาขอไพ่สองใบนะคะ ในส่วนของ Divine Feminine แล้วก็ในส่วนของ Divine อ่า Masculine เนาะขอสองใบอ่าฮะมาหนึ่งสองหนึ่งสองอ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขาต้องการบอกอะไรกับเรานะคะ Rejoice embrace your loving connecting connection and rejoice นะคะ คือการเหมือน rejoice อะค่ะ กลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ เห็นไหมเนี่ยนะคะ embrace your loving connection and rejoice เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะการมันเป็นการกลับมานะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ หลายท่านมีความสัมพันธ์ที่ในเชิงในเชิงของคู่รักอยู่แล้วนะคะ มันมีโอกาสเนาะในส่วนของเขาล่ะ Spiritual your spiritual journey is beginning เห็นไหมที่เมื่อกี้เอลีนาบอกนะ่ะว่าตอนที่เขาได้ไพ่สองไม้อะค่ะ ไปไหนแล้วเนาะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหาให้ ตอนที่เขาได้ไพ่สองไม้อะค่ะ ความรู้สึกของเอลีนามีความรู้สึกว่าเขาตื่นรู้แล้วนะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถือว่าการทำงานของคุณเนี่ยได้ผลนะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าในส่วนของเออคู่ Twin Flame เนาะอ่าฮะ ดี เอฟ เป็นผู้นำพลังงาน เพราะฉะนั้นเนี่ย เนี่ย เนี่ยคือคำตอบนะคะ ไพ่ใบสุดท้าย emotion look deep within your emotion นะคะ เพราะฉะนั้นจำได้ไหมที่เอลิน่าเตือนในเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจนะคะ ตรงนี้เนี่ยยังเป็นการบ้านสำหรับ Divine Feminine เนาะนะคะเป็นการบ้านว่าพยายามนะคะ อย่าคิดเยอะคิดมากนะคะ ส่วนของเขา อ่ะ จบไหม จบนะ ถามว่ารักไหม รักนะ จบนะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับวันนี้เนาะค่อนข้างชัดเจนมากนะคะ ในพลังงานของคู่ Divine เอ่อ Feminine แล้วก็ Divine Masculine ในคู่ของ Twin Flame นะคะ เพราะฉะนั้น เอลีน่าเนี่ยขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยเดินเข้าสู่เส้นทางได้อย่างราบรื่น สำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี แรกนะคะ มีอะไรที่ยังต้องปรับปรุงเนี่ยก็ขอให้ แนะนำกันมาได้นะคะ แล้วก็ เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ